ค่ะ สวัสดีค่ะ เด็กๆนักเรียนชั้นอนุบาล 3 ทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัวเด็กกันนะคะ ในหน้าที่ 31 ค่ะ ให้เด็กๆทุกคนนะคะ เปิดหนังสือเรียนไปที่หน้า 31 เลยค่ะ ใช้สีให้ปลอดภัยนะคะ ให้เด็กๆคัดข้อความตามรอยประ กากบาททับภาพเด็กที่ปฏิบัติตนไม่ถูกต้อง แล้วระบายสีให้สวยงามนะคะ ค่ะ ทีนี้มาฝึกอ่านพร้อมๆกันก่อนนะคะ ไม่ใช้สีทาตัว ตัวเราปลอดภัย ไม่ใช้สีทาตัว ตัวเราปลอดภัย ให้เราสังเกตดูรูปภาพนะคะ มีเด็กอยู่ทั้งหมดอยู่ 1 2 3 4 5 มีเด็กอยู่ 5 คนนะคะลองสังเกตดูสิคะ เด็กคนไหนที่ปฏิบัติตนไม่ถูกต้องคะ เจอกันหรือยังเอ่ย คนนี้ใช่ไหมคะ ใช้สีทาลงไปที่แก้มของตัวเอง ซึ่งเป็นการปฏิบัติที่ไม่ถูกต้อง ให้เราทำเครื่องหมายกากบาททับลงไปเลยนะคะ ต่อไปอยู่มีคนไหนอีกคะ อีกคนนึง คนที่นั่งเก้าอี้อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ กากบาททับลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วระบายสีรูปภาพให้สวยงามนะคะ ไปทำกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆคะเรามาต่อกันด้วยเตรียมความพร้อมลีลามือคัดไทยนะคะ เล่มสีม่วงนะคะ ให้เด็กๆทุกคนเปิดหนังสือเรียนไปที่หน้า 6 เลยค่ะลูก อ่านคำ อ่านประโยค คัดตามรอยประ คัดตามแบบ แล้วก็ระบายสีภาพนะคะ อันนี้คือภาพอะไรคะลูก ภาพหมีใช่ไหมคะ หมีเป็นสัตว์นะคะ หมีเป็นสัตว์ ตรงนี้ก็หมีเป็นสัตว์นะคะ ให้เด็กๆทุกคนคะตามรอยประให้สวยงามนะคะ ระบายสีรูปภาพด้วยนะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆไปฝึกทำกันเลยนะคะ แล้ววันนี้พอแค่นี้ก่อน เรากลับมาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ คุณครูขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ